ดีค่ะ วันนี้อาจารย์แม่นะคะ ก็จะทำนายเกี่ยวกับความรัก เป็นช็อตสั้นๆ ถ้าใครได้เข้ามาฟังนะคะ ทีนี้ไพ่ก็บอกว่า Soulmate Soulmate เป็นไพ่แห่งความรักคู่รักนะคะ เอามาใหม่ Yes, this is your soulmate ก็บอกว่าคุณจะพบเนื้อคู่นะคะ ในไพ่ใบนี้ Calling is your soulmate เขาบอกว่าคนรักของคุณคู่ของคุณจะโทรมาหาคุณ You please you pray you จะมีการช่วยเหลือ จากคนรักของคุณ และคนรักของคุณจะนำพาออกจากปัญหา หรือสถานการณ์ที่คุณตกต่ำหรือสถานการณ์ที่คุณย่ำแย่ และมาดูคำทำนายต่อไป แต่คุณแม่จะต้องตัดเรียวนะคะ ต่อไปตอนที่สองนะคะไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ Romantic Love Tarot นะคะอาจารย์นีน่าขอแนะนำนะคะ ซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งดีมาก ซึ่งอาจารย์นีน่าก็ขอเป็นตัวแทนนะคะของ เอฟ ซี ทุกท่านในเข้าเรื่องหัวข้อวันนี้เราจะยาวกว่าหนึ่งนาทีนะคะ เพราะว่าลง TikTok ไว้ TikTok บอกให้ยาวกว่าหนึ่งนาที จะได้รับการรับชมสูง และน่าดึงดูด เรามาเข้าเรื่องว่า Soulmate หากท่านยังโสดอยู่ อาจารย์นีน่าบอกได้เลยได้ไพ่ Soulmate ใบนี้ ท่านจะได้พบเนื้อคู่หรือมีคนรัก ซึ่งการติดต่อจากคนรัก Calling is your soulmate ใบนี้ ก็หมายถึงจะอาจารย์จะทำนายได้ว่า <coughs> อาจจะติดต่อคู่ของท่านทางสื่อออนไลน์ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก็พบรักได้ Your prayer, affirmation and visualization help bring you together คือการที่คู่ของคุณเข้ามา support การช่วยเหลือการสนับสนุนให้คุณออกจากสถานการณ์ที่ย่ำแย่หรือสถานการณ์ที่ตกต่ำ ไม่ว่าเนื้อคู่ของท่านจะเป็นชายหรือว่าเป็นหญิงนะคะ ถ้าคุณกำลังมีปัญหาติดขัดอยู่ในเรื่องของสถานการณ์ของการเงินติดขัด มีปัญหาทางด้านการเงิน คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรักคู่ครองของท่านอย่างแน่นอนนะคะ จะเข้ามาปลดล็อกแก้ไขสถานการณ์ในสถานการณ์ตอนนี้ของแฟนคลับอยู่ก็ได้นะคะอาจารย์น่าขอทำนายในเรื่องความรักเน้นๆในไพ่ Soulmate The Romantic Angel Tarot ชุดนี้นะคะ ต่อไปเราไพ่ต่อไปเขาบอกว่า Chemistry there is a strong magnetic attraction here นะตอนนี้เขาบอกว่าเมื่อคุณมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ขอให้ท่านนะคะ stronger มีความเข้มแข็งนะมีความเข้มแข็งในการใช้ชีวิตคู่ก็ดีนะคะประคับประคองคู่ชีวิตของท่านอยู่ก็ดี ตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก ให้คุณใช้ความอดทนกับความรักนะคะ เพราะว่าเป็นการเรียนรู้สำหรับความรักคู่ของคุณนะคะไพ่ต่อไปนะคะ อาจารย์จะบรรยายว่า getting to know each other เขาบอกว่าให้คุณรู้จักการการเรียนรู้นะคะจากคนอื่นๆ ให้เรียนรู้จากคนอื่นๆ และเก็บเกี่ยวเป็นประสบการณ์นะคะ เรียนรู้จากผู้คนรอบตัวที่เข้ามาอ่าจะเป็นโซเมทเนื้อคู่ของคุณก็ดูให้ศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอกับความรักนะคะ It's your release your inner small self to each other your bond depends เขาบอกว่าความรักเนี่ยมันเป็นความรักที่ความลุ่มหลงซึ่งกันและกันนะคะจะเป็นสตรีเพศชายหรือสตรีเพศหญิงนะคะความรู้สึกของความรักเป็นอารมณ์เป็น inner นะคะและการรู้จักไพ่ตัวนี้อาจารย์บอกได้เลยว่าถ้าจะไปตีเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ความรักเนี่ยเขาบอกว่าให้เรารู้จักให้ตัวเองก่อนที่จะให้คนอื่นนะคะเราไม่ได้เห็นแก่ตัวหรอกนะคะแต่เราต้องทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีก่อนประสบความสำเร็จก่อนแล้วหลังจากนั้นเราถึงจะให้การช่วยเหลือคนอื่นๆได้นะคะฟังอะไรให้ดีๆนะเรามาดูเหตุการณ์ต่อไปนะคะ stay stay optimistic about your love life ทีนี้จะบอกว่าตอนนี้เขาให้เราพักผ่อน ถ้าหากเรามีปัญหาเกิดขึ้นกับความรักก็ตามนะอาจารย์นีน่าบอกว่าให้เราหยุดสถานการณ์ในความรัก ที่เป็นความรักสมมติฟ้าความรักไม่ชัดเจนหรือว่าคลุมเครือไพ่ตัวนี้ให้เราหยุดพักผ่อนความรักไม่ให้สานต่อนะคะ Positive thinking and fly will bring you romantic เราจะพบความรักกับใครสักคนหนึ่งที่จะมอบความรักให้เราแล้วนะคะ เป็นความรักที่โรแมนติกมากๆ ผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงกำลังเข้ามามอบความรักให้เรานะคะ เป็นรักที่โรแมนติกสุดๆเลย เป็นรักที่เราอ้อนวอนขอหรือขอร้องขอจากเทวดาหรือเทพ ให้เราขอ อ่ะ ต่อไปไพ่ใบนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ เนี่ย financial เนี่ย is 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 a a factor in your love life right now นะคะไพ่ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ใช่ไหมนะคะ คุณมีปัญหาการเงินอยู่ คุณจะได้รับการช่วยเหลือเรื่องการเงิน จากคนรักของคุณอย่างแน่นอนนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง คุณผู้ชาย เพราะนั้นเนี่ย เป็นถึงการเติมเต็มสำหรับความรักทั้งสองคนเลยนะคะ ตอนเนี้ย ต่อไป following following and learning เขาบอกว่าความรักเป็นบทเรียนให้สำหรับเรา ที่เราเรียนรู้ที่จะรักใครสักคน Is you relax and real the past you experiences more real is your present moment เขาบอกให้คุณนำเสนอ story เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น past ก็คืออดีตที่ผ่านมาแล้วกับความรักของคุณ เพื่อให้เป็นประสบการณ์มากขึ้นสำหรับความรัก และนำเสนอความรักของคุณออกไป ให้คุณรู้จักผ่อนคลายกับความรักที่คุณรู้สึกเจ็บปวด โมเมนต์นั้นอารมณ์นั้นนะคะ เราเรียนรู้ถึงอดีตเพื่อไปสู่เป็น experience เป็นประสบการณ์ความรักของคุณนะคะ ต่อไป free yourself ไพ่ตัวเนี้ยอาจารย์จะบอกว่าเราจะเห็นจากม้า ม้าตัวหนึ่งที่สันโดษอยู่ตัวเดียว It is time you take back control of your life เขาบอกว่าเวลานี้คุณจะต้องกลับมาควบคุม control และดูแลตัวเองในม้าตัวนี้ เพราะนั้นในไพ่บอกว่าช่วงนี้เราต้องสันโดษอยู่คนเดียวและ เพราะเราต้องกลับมาใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยเป็นการดูแลและเยียวยาจิตใจของตัวเองมาดูใบสุดท้ายนะคะ อาจารย์นีน่าหยิบไพ่ทั้งหมดเก้าใบนะคะ ใบนี้เขาบอกว่า romantic feeling อารมณ์ความรักคุณจะเจอคนที่คู่ควร romantic in love มาก ไพ่สุดท้ายจบ Your feeling are real are worth exploring ก็คือว่าความรักและอารมณ์จะนำพาให้คุณมาพบเจอกันนะคะ จากคำขอของคุณจากโชคชะตาจะกำหนดคุณให้มาเจอกันทั้งสอง ให้มีอารมณ์ร่วมกัน มีอารมณ์คนรักเขาก็ต้องการ และมีความปรารถนาคุณอย่างแรงกล้าในเรื่องของความรู้สึก และเซ็กและกามอารมณ์เป็นไพ่ใบสุดท้าย เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นความรักที่เรียลนะคะ ก็เป็นความรักที่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด นะคะ ขอให้ทุกท่านเมื่อได้ฟังคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และชื่นชอบของอาจารย์นีน่านะคะ ขอบคุณค่ะ